ยก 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 ยก
ยังคือติงติงมาบอย
มีหยังล่ะ
ยังล่ะ โอ้
โอ้ นี่เด้ เด้ โอ้ พี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ บาทแรก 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 บาทแรกแหกหมาน
ปลาบู่ใหญ่ครับ
แหกหมานพี่น้อง บุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ที่เด็ดกูนี่
พี่น้อง ปลา ปลา ปลาหนึ่งตัว โอ้โห
โอ้ สอง สาม
สามครับ
สามตัวครับพี่น้อง
สามตัวครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวบอยคนชัยชาแนลครับ FC ของพี่หัวดินถิ่นอีสานนะครับ เมิดทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้บ่าวบอยนะครับ กับพี่หัวดินถิ่นอีสานนะครับ มายกสะดุ้ง ได้ม่วนได้ซื่นได้ลุ้นไปนำกันครับ กับบ่าวบอยคนชัยชาแนล พี่หัวดินถิ่นอีสานนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ ยก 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 ยก
ยังคือติงติงมาบอย
มีหยังล่ะ
ยังล่ะ
โอ้ นี่เด้ เด้ โอ้ พี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ บาทแรก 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 บาทแรกแหกหมาน
ปลาบู่ใหญ่ครับ
แหกหมานพี่น้อง บุ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย คนนึกว่าบ่ถืกปลาได้มั้งหั่น เดี๋ยว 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 แป๊บนึง
มันดักลงข้างล่างที่
มา โชคหมานแล้วครับผม โชคหมานแล้วนะครับผม บาทเดียวครับ บาทเดียว หกตัวเลยครับผม ปลาตัวงามขนาดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับผม ลุ้นไปนำกันครับ กับบ่าวบอยครับผม กับพี่หัวดินถิ่นอีสานครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องเมิดทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผม ครับ พี่หัวดินถิ่นอีสานมื้อนี้เป็นคนยกครับ เอายกครับ ยก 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 โอ้ โดดแล้วครับ โดดแล้ว โดดแล้ว อันนี้ปลาขาวหนึ่งตัว ขาวตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับ
สิบ่แล่นเนี่ยบ่ยามมื้อแลง
ครับผม
บ่เห็นพี่หนูเลยมื้อนี้
มื้อเช้าเพิ่นมาอยู่เด้
เห็นแต่มื้อเช้านี่ครับ
เดี๋ยวนะครับ
รอบแรก
ไปลุ้นนำกันอีกครับ พี่น้องผม ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับผมที่เข้ามารับชมครับ โอ้ โอ้ สองตัว สองตัว สะดุ้งขาดพี่น้อง สะดุ้งขาด สะดุ้งหมานตัว ปลาขาวครับ อยู่ใต้ฝายนะครับผมพี่น้อง บ้านหนองหัวลิงครับ ใต้ฝายบ้านหนองหัวลิง อำเภออิหยังไง
อำเภอพนา
อำเภอพนาครับพี่น้อง <coughs> ฝายบ้านหนองหัวลิง อำเภอพนาครับ จังหวัดอำนาจเจริญ แต่ว่าอยู่ติดเขตกับแถวตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วง 30 เด้อนะครับผม ติดเขตกันพอดีครับ พี่น้องทางไกลทางไกลนะครับ อยากมาหาอยากหากินอันนี้ก็มาได้ครับผม
โอ้ปลาโตครับ
ปลาขาวครับ
ปลาละตัวสองตัวครับพี่น้อง ก็ได้ลุ้นครับยามมาแลง เดี๋ยวปลามันแล่นครับ น้ำลดครับ
หึ อิหยัง โอ้ อิหยังไงพี่น้อง โอ้
โอ้
ปลาสลิดครับ
ปลาสลิดครับพี่น้อง
ปลาสลิดครับ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ ปลาสลิด
ปลาสลิดครับ เป็นซุ่นๆอยู่พี่น้อง เป็นซุ่นๆยึกๆอยู่ครับเมื่อกี้
นะครับ
บ่กินครับผมพี่น้อง รับรองว่าบ่าวบอยบ่กินครับ เอาไปลงสาครับ หลุดมือซะแล้วเนาะ บ่ได้ปล่อยจ้อย ปลาสลิดได้มาบ่เคยกินจักเทื่อเด้พี่น้อง อันนี้บ่าวบอยบ่ได้เว้าเอานะครับผม พากันเอาไปลงสา
ปล่อยมันใหญ่
ปล่อยให้มันใหญ่กว่าเก่า ให้มันออกแม่แพร่ลูกนะครับ เพราะว่าเคยเอาไปปล่อยแล้วบัดนี้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกหลายๆครับผม ลุ้นนำกันอีกครับ นั่นปลาขาวครับ เฮ้ย ปลาเก้ง ปลาเก้งบ่
ปลาเก้ง ปลาเก้งครับ ลูกปลาเก้ง
ลูกปลาเก้งครับ ปลาเก้งนี่บ่าวบอยก็เอาไปปล่อย <laughs> โอ้ย คือมีแต่ปลาปล่อยแต่บ่าวบอยว่าสิบ่า อ้ายมันของนะ ของข้างหลัง พี่น้องครับ นี่ลูกปลาเก้งบ่าวบอยเอาไปปล่อยเด้อครับนี่ ยามตอนสิเมือบ่าวบอยก็เอาใส่ถุงนะครับ ถุงเอาน้ำใส่นะครับ เอาไปลงสาคือเก่าครับ มาแล้วหนึ่งตัวครับ
ปลากุยลามน้อยครับ
ตัวน้อยก็เอานะครับผมพี่น้อง เอาไปอูครับ
งามเลยครับ
นี่แหละครับผม ถ้าเกิดว่าบ่มีปลาใหญ่โดด บ่ได้ปลาใหญ่ก็พอได้ปลาน้อยไปเฮ็ด อยากเฮ็ดกินครับพี่น้อง เหตุผลที่ว่าเอาสองเส้นลงนะครับ พี่น้องถามมาก็เอาถี่แท้พัดว่านะครับ นี่ครับผมเหตุผลนะครับ บ่าวบอยกะขอแจ้งแถลงไขพี่น้องผู้เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับผม ขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจนะครับ FC ของพี่เฮาดินถิ่นอีสานนะครับ FC บ่าวบอยคนชัยชาแนลนะครับ ฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับผม วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ การหาอยากหากินครับ มื้อได้มื้อบ่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นนำกันอีกครับ สุดแล้ว สุดแล้ว สุดแล้วครับ
นี่ครับปลา
โอ้ย ปลากระแยง โอ้ ปลากระแยงสองตัวครับ
ปลากระแยงไข่ครับ
ปลากระแยงสองตัว ปลากระแยงสองตัวแล้ว สูนแฮงบักแฮงหนึ่งพี่น้อง นึกว่าปลาใหญ่ครับ
แม่ไข่ แม่ไข่
พี่น้อง ปลากระแยงครับ มีแต่ตัวไข่ๆ ครับผม นึกว่าปลาใหญ่เพิ่นสูนครับผมพี่น้อง
ไข่เต็มท้อง
เอามือซะละเนาะ
เลี้ยงเป็นตัวสูง ปลากุยลามครับพี่น้องครับ
ปลากุยลามครับ
ปลากุยลามตัวงามๆ ครับพี่น้อง
ใส่สมครับผมพี่น้อง
ดูกันครับพี่น้องครับ เต้นแล้วครับพี่น้อง เต้นแล้ว
พี่น้อง เต้นแล้วครับ
โอ้ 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 จักตัว จักตัว
ปลาขาว
ปลากุยลามครับ ตัวงามๆ เลยพี่น้องนะ
ปลาขาวหรือปลากุยลาม
ปลากุยลาม ปลากุยลามงามๆ เลยครับพี่น้องครับ
มือบ่ใส่พี่น้อง
ครับ ปลากุยลามงามๆ ปิ้งแซ่บๆ นะครับพี่น้อง ปลากุยลาม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่ฝายน้ำล้นหนองหัวลิงคือเก่านะครับ เพราะว่าบ่าวบอยกับบ่าวดินนะครับ อยู่ใต้ฝายนะครับ หน้าฝายมันน้ำมันไหลแฮงครับพี่น้อง ไปยกบ่ได้ ก็เลยมาหายกตามทึมไม้นี่ครับ ตามน้ำเพิ่นไหลซอกแซกเข้ามานี่ครับ เทื่อมีปลา มื้อแรกที่บ่าวดินมากับบ่าวบอย มากับน้องโจนะครับ ปลานี่ฟงเต็มเลยครับพี่น้อง เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ ที่เด็ดกูเนี่ย
พี่น้องปลาหนึ่งตัว โอ้โห
โอ้สองสาม
สองสามครับ
สามตัวครับพี่น้อง
สามตัวครับผม
สามตัวครับ
พี่น้อง
ปลากุยล่ามปลาขะแยงครับ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ
ตัวงามเลยครับผม
มาดูน้ำกันอีกครับ
ยัง
ตึกตึกตึกพี่น้อง
ยังตึกๆครับ
มีบ่มีบ่อุ้ยปลายังไงปลายังมาบ่
โอ้ มาได้อีกสองตัวครับผม
งานรอบคำแหละพี่น้องครับปลากุยล่ามตัวงามๆเลยครับสองตัวครับ
นะครับ พี่น้อง ตัวยังงามครับ
ใส่งามๆเลยครับพี่น้องสองตัวพี่น้อง เบิ่งครับ
ปากกาบอแห้งแล้วครับผมยันพี่น้องอยากไล่
สองตัวครับ
ยังครับ
โดดแล้วครับโดดแล้ว ปลายังไงปลากุยล่ามครับ ปลากุยล่ามครับ
พี่น้อง
ปลากุยล่ามครับพี่น้อง ปลากุยล่ามบาทละตัวสองตัวนะครับพอได้ลุ้นกันนะครับมันมาแรงครับ โดดแล้วครับพี่น้อง โอ้จักตัวครับสองตัวครับพี่น้องครับ
โอ้สองตัว
สองตัวครับ
สองตัวครับ ไปอู้พอดีนะครับผม
ปลากุยล่ามหน่อยปลาขาวหน่อยครับ น่าครับ
ยกสูง
โอ้ปลากระเยงไงโอ้บาทนี้พี่น้องครับโอ้
ตัวครับตัว
บาทนี้ครับพี่น้องครับ ปลากระแยงปลาคุยล่ามครับบ่าวบอยได้ครับ
พี่น้อง
ข้าเงียงเพิ่นครับ โอ้ยเงียงเพิ่น เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ ค่อยค่ำมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พออยากพอกินครับ ได้ปลากระแยง ปลาคุยลาม ปลาขาวก็ได้พออยากพอกินอยู่ครับ ปลาบ่แล่นหลายปานใดก็ถืกบาทละโตสองโต ก็ยังไคอยู่ครับพี่น้อง พุ้น นำบ่าวบอยครับ
พอแล้ว แล้วแลงครับพี่น้องครับ
ได้อยู่ครับ ถือว่าได้อยู่ เบิ่งพี่น้องครับ
งามเลยครับผม
ปลาตัวงามอยู่ บ่าวดินบ่ได้ใส่ถุงมือครับ ย้านเงี่ยงปลากระแยงครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพ่อจากแม่พี่น้อง ทุกๆหม่องบ่อนนะครับ พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย เอ่ยอ้ายชายหญิงทางต่างแดนกัน ขอความฮักความแพงนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแน่ครับ พากันมาหาอยากหากินสืบมื้อกันไปล่ะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ หม่องใดบ่ดี บ่อนใดเว้าบ่ม่วนนะครับ บ่าวบอยนะครับ บ่าวดินขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้เด้อครับ มื้อนี้ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง นอนหลับฝันดีสุผู้สุคนนะครับ ไว้พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย